Haribo macht Kinder froh und Erwachsene ebenso. ไปเจอขนมมา ไปเจอขนมที่มีภาษาเยอรมันเยอะมาก ซึ่งมันเป็นยี่ห้อของประเทศเยอรมันนี่แหละ แต่ว่าปกติจะเห็นในแบบที่เขารีแบรนด์แล้ว แล้วก็มีพวกเป็นภาษาไทย ภาษาอังกฤษนี้เนาะ แต่ว่าพอเจอตัวนี้ เฮ้ย มันเหมือนนำเข้ามาเนาะ ก็เลยอยากจะเอามาลองดูซิว่า เฮ้ย เขาเขียนอะไรกันบ้าง เวลาที่เราเจอสินค้าอะไรที่มันเป็นแบบเป็นแบรนด์ของภาษาเยอรมัน แล้วก็ยังมีคำภาษาเยอรมันอยู่ เราอาจจะไปดูเป็นพวกอาหารขนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าตามบางซูเปอร์มาร์เก็ตมันมีขายเนาะแบบนี้ โอเค เราลองมาดูซิดู มันมีคำว่าอะไรบ้าง อันนี้ Veggie Veggie นะ แล้วก็ zum Teilen นะ ไม่รู้อันไหนชัดกว่า มันมีสองรสชาติค่ะนะ เออ แต่ว่าไม่ได้ให้ฝากซื้อ <laughs> ไม่ฝากหิ้ว แต่เราเอามาแชร์กันเนาะว่ามีอะไรบ้างที่เป็นภาษาเยอรมันนี้เนาะ โอเค อันนี้เห็นไหมคะ ตรงนี้เป็น zum Teilen zum Teilen คำว่า teilen ถ้าเอามาเป็นกริยาเนาะ มันแปลว่าแบ่ง แต่ตอนนี้เขาทำเป็นตัวใหญ่ เป็นตัวใหญ่แบบนี้เห็นไหม ถ้าเป็นตัวใหญ่ปุ๊บก็คือเขาเป็นคำนาม zum ก็เป็นสำหรับการแบ่งปัน นี่เอากินคนเดียวไม่ไหวนะคะ มันเยอะเกินไปใช่ไหม เอาไว้แบ่งกันนะจ๊ะ ชื่อยี่ห้อนะคะ Haribo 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 นะ ตัว R อยู่ที่คอนะ Haribo อันนี้นะ Ballerstick ตรงนี้เราก็จะเห็นใช่ไหมคะว่าเขาเขียนว่า Haribo macht Kinder froh Haribo macht Kinder froh Haribo ขนมนี้ macht ทำใช่ไหม ทำที่เราเคยเรียนกัน แล้วก็ Kinder เด็กๆ froh happy ดี๊ด๊า happy ดีใจแบบดี๊ด๊าเลยนะ อันนี้เขาเป็นคอนเซปต์ของยี่ห้อนี้นะ แต่มันมีต่อจากนี้ด้วยนะ หากันได้เจออยู่ในแถวๆนี้แหละ มันอยู่ข้างล่างนี้เห็นไหม มันเขียนว่าอะไร und Erwachsene ebenso เออ และผู้ใหญ่ก็เช่นกัน ทีนี้มันมีอะไรอีกนะ ดูรายละเอียดกันนะ อันนี้ Geschmacksrichtung Geschmack นะ Geschmack ตรงนี้ก็คือรสชาติ Richtung ที่อยู่ข้างหลังนี้ Richtung คือทิศทางนะ ทิศทางของรสชาติมันเป็นยังไง เป็น Himbeeren und Brombeeren Him und Brombeeren ก็เป็นราสเบอร์รี่กับ
Black
เบอร์รี่เนาะ อันนี้มีอะไรอีก เขาบอกว่าอะไรคะ Vegetarisch Vegetarisch ก็คือมังสวิรัติทานได้ มาลองกินกันเลย